กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงได้เดินทางพาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสุนทรเนาะครับผมเนาะ คุณพ่อสุนทรเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผมงวดก่อนฝันเห็นทะเบียนรถเจ้าของขี่รถพ่วง ออกทั้งบนออกทั้งล่างครับผมแปดเจ็ดตรงตรงศูนย์เก้าจังๆเลยครับผมท่านผู้ชมงวดนี้เลยมาติดตามให้ครับผมตามจริงพอเที่ยงมาละครั้งหนึ่งงวดนั้นพอคุณพ่อสุนทรว่าพ่อได้ฝันว่าสั่น เลยมาติดตามอีก จังไดก็ต้องฝันละเนาะงวดนี้แน่นอนครับผมงวดนี้ฝันฝันดีนะครับผมมีคนเอาสัตว์ใหญ่มาให้ฮอดเฮือน อุ้ยแม่น้อยเพิ่นกินจนอิ่มจนเต็มกับพ่อสุนทรเนาะครับผมเลือดแดงเต็มปากสะสะ เรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณพ่อสุนทรเนาะผมบ่าวแอมกำลังสัมภาษณ์อยู่ผมครับผมไปครับว่าไรห่างไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อสุนทรเลยครับผมก็ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาด้า chanel วี สอง และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ สตาด้า channel เนาะครับผมเนาะ ไปเบิ่งไปพร้อมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อสุนทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสุนทรครับสวัสดีครับ
คุณพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
ครับผม
หวดบ่หันเขาเนาะค่ะเนาะ
เขาแม่นบ่เพราะว่าเขาได้เลขเพิ่นหนึ่งหันเนาะเลขคุณ
ค่ะ
เขา
พ่อเราเขาเด้
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเนาะครับคุณพ่อ
แม่น
ศูนย์เก้า
เขาแปดเจ็ดค่ะเข้า
เขาแปดเจ็ดบ่
ค่ะ
นั่น
แปดเจ็ดก็เข้า ศูนย์เก้าก็เข้า
ศูนย์เก่ากับเขา
นี่
เป็น
เขาทั้ง
โอ้ยเข่า
หยังต้อง
บนทั้งล่าง
ทั้งล่างทั้งบนเอาถือ
โอ
แมน
มานะครับ
้ย แตกบนแตกล่างครับผม
แตกบนแตกล่าง
นี่ค่ะ
แปดเจ็ด
หรือให้เอฟ
ศูนย์เก้า
ซีเบิ่งนะคะ
คันฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่คักืขนาดเลย
อ ม
มา
ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เนาะ
ฝันเกี่ยวมอไซค์
ครับผม เอาผัดเบิ้งเขาจะว่าเอาคือเป็นจังซี่มันต้องตัดเอาครับผมตัวเลขต้องตัดเอาเนาะค่าเขาอีหลีจังๆเลยมันก็หายากอยู่ครับผมมันก็มีบ้างอยู่แต่ว่าก็เฮาก็สลัดขึ้นจักหน้อยเนาะครับผมเนาะการซื้อ
ครับ
เฮาก็ตัดเล่นแหน่ธรรมดาครับผมอ่ะ เอางวดที่ผ่านมาก็คือผ่านมาครับผมเอางวดนี้ละงวดนี้เอาแบบตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
นี่ครับคุณพ่อ
ตรงๆ
บ่ต้องตัดเลยเนาะ
<laughs> งัวนี่
แม่นเอาแบบตรงๆเลยพ่อระหว่างงวดนี้
วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ฝันว่าจังไหนพ่องวดนี้
งวดนี่นี่ ฝันว่าผู้เฒ่าไปแล้วเพิ่นเอาหมามาให้
ผู้เฒ่าเอาหมามาให้
มา
มามา
เออ
อ๋อ
เอาหมามาให้เป็นโตเลย
โอ้
ลอกขามาพร้อม
มาสี่ขานี่บ่อ๋อ
เออ ผู้เฒ่าหาคน หลอกขาบมาให้เลย
โอ้
เอามายกขึ้นใส่เข็มที่กะละมังแล้วไปก้อยสู่ตะลันกิน โอ้ท่านไปเฮ็ดกินเพิ่น กินเลือดเต็มปากเลยนะ
โอ้ โอ้มาเขาเจ้าขามานี่บ่
เออ เขาขามา
โอ้ยเอาไปก้อยสู่แม่น้อยกิน
แต่ว่าเขาบ่ได้ซับบ่ได้ซับตอนทับหยังมา เขามาเป็นโตเลย ขาก็ยังอยู่คือเก่าโยกมาเลย
โอ้
ทั้งขาทั้งหัวนั่น โยกมาเรา เราก็ไปเฮ็ดกินว่าบาดนี้
อืม
กินก้อยอิ่ม ข้อยก็ได้กินเพิ่นคำหนึ่งบ่ ฮะ
ถ้าผู้บ่เคยกินได้ยินก็สิตกใจเนาะบ่าวแอมเนาะ
เออ
ครับผมพ่อเทืองครับ
แต่เราก็บ่อันนี้เนาะ
ฮ้วยกินมาแซ่บแล้วมาบัด
นั่น
โอ
คัน้ผู้เคยกินมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออเออ
ครับ
กินแซ่บแล้วบาดนี้
อืม
เออ เท่านั้นกินแต่ว่าเลือดอาบเลยนะเลือดเต็มปากเลย
อ๋อ โอ้จนอาบบ่เลย
เออ
โอ้ย
กินเลือดเต็มปากเลาเลย
ครับ
กินก้อยม้า
ผู้ใดล่ะเอามาให้พ่อ
ผู้เฒ่าห้าคน
ผู้เฒ่าห้าคน เอามาให้พ่อ
เอามาให้ บ่มีแนวให้แหล้วเพิ่นว่ามีแต่ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ผู้เฒ่าห้าคน
เพิ่นมาหาพ่อบ่
มาหาผมอยู่เรือนนี่แหล้ว
โอ้ มาหาฮอดเรือน
เออ
เป็นคนเป็นหมู่พวกกันจั่งซี้บ่พ่อ
บ่แหล้วเพิ่นเป็นผู้เฒ่า คนนั้นสิมีรุ่นพู้นแหล้ว สิเจ็ดสิบแปดสิบก็มี
โอ
ผู้เฒ่าน่ะ
้ อืมๆๆๆ
กับเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งเพิ่นมานำกัน
มานำกัน
เออ เป็นหกกับเด็กน้อย
อืม โอ้ เอามาส่งฮอดเรือนเลยโชค
ครับ
มาลงฮอดเรือน
ใหญ่แล่นต่ำได้บ่าวแอมแนวนี้เนาะ
โชคใหญ่โชคใหญ่แม่น ๆครับ ครับ
นั่นแหล้วผมก็สิ
แม่นเลยครับ
คาดว่าจักสิว่าจั่งใด จักสิแปลว่าจั่งใดบาดนี้
หือ
ผมบ่สิแปลว่าจั่งใดน้อ จั่งว่า
เพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์บ่
มา บ่
แต่ว่าหั้นเอาแต่มาที่ว่าฆ่าแล้วมาให้
เออ เอาแต่ม้ามาให้เป็นโตเลย
ครับ
สี่ม้าก็สี่ขา
อืม
ม้าก็ห้า
แบบนี้ แบบนี้ต้องให้ ต้องให้ภรรยาเพิ่นเป็นคนแปลครับผม พ่อสุนทรนี่เพิ่นเคยฝัน
เออ
ฝันได้จั่งซี้ล่ะ แล้วแม่น้อยเป็นคนแปลนี่เข้าเป๊ะเลย
ฝันได้จั่งซี้ เออ ให้เพิ่นเป็นคนแปล
ตัวใดมัน เลขตัวใดแปลเลขตัวใด
ผมก็ว่า สิม้าก็ห้าหั้นแหล้ว
ม้าก็ห้า
เออ มันสิห้าสี่บ่รึ เก้าเก้า หรือห้าเก้าสี่บ่รึจั่งใด
ห้าเก้าสี่
ม้าก็สี่ขาหั้น
อ๋อ ม้าสี่ขา
<laughs>
มาห้าคนผู้เฒ่า
เออ ผู้เฒ่ามาห้าคนเนาะ
ผู้เฒ่านี่ก็เก้า
มันสิเก้ามัน
อืม เก้าห้าสี่ก็คืออยู่เดะล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
เก้าห้าสี่
เลขช่วงนี้แฮ่งออกแต่เลขพี่เลขน้อง งวดก่อนก็แปดเจ็ด
เลขพี่เลขน้อง
คืออยู่เดะ โอ้ คันคุณพ่อสุนทรแปลสิแปลเป็นเก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่ามานั่นห้าคน
มีผู้เฒ่าห้าคน
อืม ผู้
ครับ
ม้าก็สี่ขา
เฒ่า ผู้เฒ่าน้ำเก้ามาห้าคน มาสี่ขา เออ มันก็แม่นเดะเนาะ
ครับ
แม่น
ตรงเป๊ะเดะ
ครับ
เก้าห้าสี่ คือคือคือ
ครับ
แม่นความคุณพ่อเลาเว้าล่ะนี่
แล้วแต่เพิ่นสิเอาหยังใส่อีก
อืม
ครับ
<laughs> บาดนี้
แน่คัน คันคุณแม่น้อยแปลนี่คุณแม่น้อยคือว่าเป็นตัวใดครับที่คุณพ่อเลาฝันนี่
อันบ่ฮู้ตัวนี้แป้แป้ก็ว่าเป็นอันนี้อยู่
เป็นตัวเดียวกันอยู่กับคุณพ่อเลาแปลนี่บ่
ก็ว่าเป็น บ่แป้เป็นเก้าหาอยู่
เก้าห้า
อ๋อ เก้าห้าก็อยู่
โอ้
อ๋อ
ในนี้คือเก่า
ครับ
ตัดนี่นี่
เก้าแก่เก่า
เออ ตัดเอาในนี้ครับผมเก้าห้า
เออเป็นเก้าห้า
ผู้เฒ่ากับเก้านะ
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
มาก็คิดว่าหาได้มานี่
กับกับแปลเป็น ทำนองเดียวกันอยู่ครับ เพียงแต่คุณพ่อเราสิละเอียดกว่าหมอ
เก้าห้า
เออ
ก็ง่ายๆซะคือ
แม่น
คือผู้เฒ่ามาหาคนผู้เฒ่าก็น้ำเก้ามาหาคนก็คือหามาตัวหนึ่งมันมีสี่ขาเลยแปลเป็นหาเก้าสี่
ครับ ครับ
แม่น้อยว่าแปลเป็นเก้าหาก็แม่นอยู่ครับผม
เอามาเอามาเป็นโตนะก่อน
เนาะพ่อเนาะ
อืม ครับ
เอามาให้ฮอดเฮือนฮอดซ่านเนาะ
เอามาให้เทื่อน
ก็สองตัวมันก็สิบ่แม่นโชคใหญ่เนาะมันต้องสามตัว
ครับ
จังว่า
ครับ
แต่แต่ว่า เอฟ ซี บ่มักก็ตัดเอาเนาะครับผมเนาะก็เว้าไปตามพ่อเราแปลไปซั่นล่ะครับผมแต่ว่า
เออเออตัดเอา ครับ ตัดเอา
แม่นอีหลีครับ คุณพ่อสุนทรเป็นคนที่ฝันแม่นอยู่ครับผม ฝันแม่นแปลได้
อืม
บางครั้งเพิ่นก็แปลให้บางครั้งก็เป็นแม่น้อย
มามา เฮ็ดกินอยู่กินแบบอิ่มแล้วเท่านั้น
โอ
เลือดเต็มปากเลยแดง
้
เออ
จึ่งคืงเลย
เออ
เลือดเต็มปากเต็มคอ
กินก้อยมา
อายุคุณพ่อจักปีล่ะครับตอนนี้
หกสิบสาม
อายุ หกสิบสามปีเอา
สิบสามปี
เอา สี่หกนำนะครับ สองตัวนั่นเพราะว่ามาหกคนผู้เฒ่าหาเด็กน้อยผู้หนึ่งมาสี่ขา
อืม
มาสิครับ
เอา สี่หกนำแน่
เอา
เนาะครับเนาะเป็นเลขสองตัวไปเลยครับบ่าวแอมเราตรงแปลให้
ครับ
บ่าวแอมเพิ่นแปลให้เนาะ
ครับ
ก็บอกให้ฟังครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ
แอดมินเฮาก็มี
จดเลยครับแอดมินครับผม
ความคิดเห็น แตกต่างกันในจักหน่อยก็บ่ว่ากันดอกครับ เพราะว่าคือพ่อเที่ยงเว้าล่ะครับ
ครับ
ตัวเลขมันก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่าวแอมเนาะข้างบนมันก็มีสามตัวข้างล่างก็มีสองตัว
ครับผม ครับ
มันก็สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือกันครับผมเก้าห้าสี่แล้วก็หกสี่โอ้สี่หกเนาะ
ครับ สี่หกครับ
สี่หกครับผมกับฝันประมาณนี้แม่นบ่พ่อเอามาให้แล้วเพิ่นก็ไปจังไดบัดนี้ซุ่มเพิ่น
ครับครับครับ ผมว่าเพิ่นก็หนีเพิ่นเมือบ้านเพิ่นติ
พากันเมื่อเลยเพิ่นเอารถมาบ่พ่อหรือย่างมา
เมือเลย บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าปรากฏว่าเพิ่นมาฮอดเฮือนเฮาเลย
เออ เห็นมาฮอดเรือนเลยเห็นแต่เพิ่นเอาม้ามาให้เป็นโตเลย
อื ม อ่ะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะครับผมเก้าห้าสี่ เก้าห้าสี่กับสี่หกนี่บ่าวแอมเป็นคนแปลให้เด้อครับผม
ครับผม
มักก็ค่อยจัดบ่มักก็เอาแต่คุณพ่อสุนทรเพิ่นแปลให้ก็ได้ครับผมเก้าห้าสี่บ่ว่ากันครับผมเนาะ
ครับ
หลายคนหลายแปลซอยกันครับผมมักก็ค่อยเอาฮะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม แต่ว่าตามจริงตามพอเที่ยงฟังอยู่นี่คุณพ่อเราแปลลงโตอีหลีครับแปลลงโตเป๊ะเลย เพราะว่าคำว่าผู้เฒ่ามาหาคนผู้เฒ่าก็น้ำเก่าหาคนก็คือหามามันมีสี่ขาก็เป็นเก้าห้าสี่ลงโตเป๊ะแม่น้อยเพิ่นแปลให้เป็นเก้าห้าเพิ่นบ่แปลเป็นสี่ขานะมาครับผมอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมว่าสิซื้อเก้าห้าสี่หรือว่าสี่หกเบาแอมแปลให้ก็ขอให้ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผมเนาะสามตัวก็ให้ถือบนจังๆครับผมสองตัวถือตรงๆเป๊ะๆแต่มีมีคำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนไปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผมของเอาไปซอยขาซอยขายเนาะครับผมเนาะสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีโชคลาภก็อยู่น้ำหนีครับผมผู้ใดอยากได้เอาไปซอยขาซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา